วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานมูลนิธิและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษานักเรียนทุนพระราชทานดีเด่นรุ่นที่ สิบสอง และครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติกับนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ หก รุ่นที่ เจ็ด และรุ่นที่ แปด ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้บรรจุเข้ารับราชการและรับพระราชทานทุนศึกษาต่อระดับปริญญาโทในการนี้คณะครูผู้ดูแลนักเรียนทุนพระราชทานร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส สิบสี่ ปีที่ผ่านมามูลนิธิจัดสรรทุนพระราชทานไปแล้ว เจ็ดร้อยเอ็ด ล้านบาทมีนักเรียนได้รับทุน สิบสี่ รุ่น สองพันสองร้อยสี่สิบ รายปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว แปด รุ่นกว่า เก้าร้อย รายร้อยละแปดสิบ มีงานทำทั้งในภาครัฐและเอกชนและร้อยละหกสิบห้า กลับไปทำงานในภูมิภาคและภูมิลำเนาของตนเองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิได้จัดสรรทุนพระราชทานสำหรับนักเรียนทุนรุ่นที่ สิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายและรุ่นที่ เจ็ด ถึงรุ่นที่ สิบสี่ จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปด รายที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและปริญญาตรีรวมเงินทุนพระราชทานในปีนี้ เก้าสิบหก ล้านบาทและในปีนี้คัดเลือกนักเรียนทุนดีเด่นรุ่นที่ สิบสอง จำนวน สิบ รายเป็นผู้มีผลการเรียนดีเยี่ยมประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีทัศนคติที่ถูกต้องดีงามมีจิตอาสาและคัดเลือกครูดีเด่นจากทุกภาค แปด รายที่ทุ่มเททำหน้าที่ครูเพื่อศิษย์อย่างแท้จริงสมควรแก่การยกย่องเข้ารับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติสำหรับนักเรียนทุนพระราชทานมทสที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีได้รับการคัดเลือกให้รับทุนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาโทในต่างประเทศและในประเทศที่ได้บรรจุเข้ารับราชการ สิบ รายบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปฏิบัติงานในหน่วยราชการต่างๆโดยปฏิบัติราชการในส่วนกลาง สอง ปีแล้วจึงไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะกลับไปปฏิบัติราชการยังภูมิลำเนาของตนเองต่อไปนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำหรับนักเรียนทุนพระราชทานมทส ที่ล้วนมีจิตใจมั่นคงจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มุ่งมั่นดำรงตนให้ถึงพร้อมด้วยความดีมีคุณธรรมและความรู้ร่วมทำประโยชน์ให้ส่วนรวมและประเทศชาติตอบแทนคุณแผ่นดินต่อไป
ให้ถึงพร้อม ด้วยความรู้
โอกาสนี้ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
ทัศนคติ ตามที่ได้รายงานให้ทราบถึงความสำเร็จในการดำเนินงานของโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีนั้น น่าชื่นชมอย่างยิ่ง จึงขอชมเชยทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติ พัฒนางานของมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน ทั้งขอแสดง ความยินดี กับนักเรียนทุกคน ที่ได้รับทุนการศึกษาและสำเร็จการศึกษา แล้ว กำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงาน ตลอดจนนักเรียนทุนดีเด่นและครูดีเด่น ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หวังว่าทุกคนจะมุ่งมั่นพัฒนาตนเองต่อไปในทุกด้าน ให้ถึงพร้อมด้วยความรู้ ทัศนคติที่ดีงามและคุณธรรมความสุจริต จะได้สามารถสร้างสรรค์ ความดีความเจริญให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้สืบไป
เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมกรุงศรีริเวอร์ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศกิตติคุณ เข็มที่ระลึก แก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหนึ่ง ได้แก่พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และอ่างทอง จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ราย เพื่อแสดงความขอบคุณ เชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย และยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ได้ถวายเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแด่พระภิกษุหนึ่งรูป ประกาศกิตติคุณหนึ่งรูป เข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง สิบสอง รูป และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง เจ็ด รูป ผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง คน หน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ สามสิบหก ราย และผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง จำนวน เจ็ดร้อยห้า คน และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง จำนวน เจ็ดสิบสอง คน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในการจัดหาโลหิตบริจาค โดยมีเหล่ากาชาดจังหวัด และโรงพยาบาลสาขาบริจาคโลหิตทั่วประเทศ ประสานงานสนับสนุนการรับบริจาคโลหิต แบ่งเป็น สิบสอง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ เพื่อให้บริการโลหิตกับโรงพยาบาลทั่วประเทศ แต่ละปีสามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณร้อยละสี่ของประชากรโลหิตที่จัดหาได้ในส่วนกลาง ต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศร้อยละสาม สิบแปด เนื่องจากการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอ บางช่วงเวลามีปริมาณโลหิตสำรองไม่เพียงพอ มีผู้บริจาคโลหิตปีละหนึ่งครั้ง ร้อยละหกสิบเก้า ผู้บริจาคโลหิตปีละสี่ครั้ง มีเพียงร้อยละสี่ ขณะที่ความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้น ปีละร้อยละแปดถึงสิบ โรงพยาบาลต่างๆ ยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่มีความต้องการใช้โลหิต โดยร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ใช้กับผู้ป่วยที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตฉับพลันจากอุบัติเหตุ การผ่าตัด อีกร้อยละยี่สิบสาม ใช้กับผู้ป่วยโรคเลือด เช่น โรคโลหิตจาง ทาลัสซีเมีย เกล็ดเลือดต่ำ ฮีโมฟิเลีย หากมีผู้บริจาคโลหิตสม่ำเสมอทุกสามเดือน หรือปีละสี่ครั้งเพิ่มขึ้น จะทำให้มีโลหิตเพียงพอตลอดปี
เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงงานด้านสัตวแพทย์ เพื่อตรวจรักษาและผ่าตัดทำหมันแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชน ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นวันแรก ทั้งนี้เนื่องในเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสัตว์เลี้ยงและสัตว์ไร้ที่พึ่งให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับคนได้อย่างปกติสุข ปราศจากโรคภัยและโรคระบาดอย่างยั่งยืน รวมถึงได้รับบริการดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งคนและสัตว์ ภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียว จึงมีพระประสงค์ให้ ให้การตรวจรักษาและผ่าตัดทำหมันแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนที่มารับบริการกับโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นของขวัญและช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าของสัตว์เลี้ยง ตลอดจนควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ตามยุทธศาสตร์โครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน มุ่งเน้นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในท้องถิ่น รวมถึงการบริหารจัดการสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นระบบ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมา เป็นศูนย์กลางการให้บริการตรวจรักษาสัตว์ป่วย และสัตว์ป่วยอนาถาในจังหวัดนครราชสีมา และพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่ได้มาตรฐานระดับสากล มีศักยภาพความพร้อมในการดูแลสุขภาพสัตว์อย่างครบวงจร รองรับการให้บริการกับสัตว์เฉพาะทางด้านอายุรกรรมทั่วไป ศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อ ศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อน คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู รวมถึงบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมัน ตลอดจนพร้อมช่วยเหลือสัตว์ป่วยฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีบริการกายภาพบำบัด ธาราบำบัด แผนกดูแลสัตว์ป่วยใน และห้องปฏิบัติการทางโลหิตวิทยาและพยาธิวิทยา โดยเปิดให้บริการทุกวัน
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอรามันจังหวัดยะลา พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีไปรับฟังการรายงานการเกิดอุทกภัย การแก้ไขปัญหา การป้องกันภัยและแนวทางของจังหวัดในการให้ความช่วยเหลือราษฎร พร้อมให้คำแนะนำเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปรับให้เข้ากับแผนการปฏิบัติของแต่ละหน่วยงาน เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค หนึ่งพัน ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกับเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยณศูนย์อพยพวิทยาลัยการอาชีพรามันและพื้นที่ตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลาเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้เกิดน้ำฝนสะสมโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำปัตตานีลุ่มน้ำสายบุรีและคลองยะหามีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรวัดมัสยิดถนนและสะพานได้รับผลกระทบ เจ็ด อำเภอ สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน หกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือนเสียชีวิต สี่ คนปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายเหลือเพียงบางพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มยังคงมีน้ำท่วมขังโดยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค สองพัน ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่จังหวัดนราธิวาสโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในตำบลลำพูอำเภอเมืองและเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับราษฎรสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดนราธิวาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องมีปริมาณน้ำฝนมากกว่า สี่ร้อย มิลลิเมตรส่งผลให้แม่น้ำบางนาราแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำโกลกมีปริมาณน้ำจำนวนมากรอการระบายโดยเฉพาะในอำเภอสุไหงโกลกซึ่งมีแม่น้ำโกลกเป็นเขตพรมแดนกับประเทศมาเลเซียและน้ำบางส่วนที่ไหลมาจากประเทศมาเลเซียทำให้น้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำล้นตลิ่งเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้รับผลกระทบ สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบหก ตำบล สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน สี่พันห้าร้อย ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วเนื่องจากฝนตกน้อยลงเหลือเพียงพื้นที่ลุ่มที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง